ก่อนหน้านี้เนี่ยสภาคองเกรสทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติว่าจะมีการนำทรัพย์สินที่ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยึดจากรัสเซียเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะนำแบ่งสรรปันส่วน 90% 10% เนี่ยจะไปให้กับทางด้านของยูเครนในการช่วยเหลือทางทหาร 90% นั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ปรากฏว่าทางการของรัสเซียค่ะนำโดยวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะคะลงนามในกฤษฎีกาทันทีและบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีมติในการเอาทรัพย์สินของรัสเซียนั้นเพื่อที่จะไปจัดสรรปันส่วนให้กับยูเครนถ้าอย่างนั้นทางการของรัสเซียก็จะมีการอนุญาตให้ยึดทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในรัสเซียไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่มาจากพลเมืองสหรัฐหรือว่าผู้ที่อยู่ในรัสเซีย นะเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องของทางการรัสเซียกันหน่อยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสภาคองเกรสทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติว่าจะมีการนำทรัพย์สินที่ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยึดจากรัสเซียเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะนำแบ่งสรรปันส่วน 90% 10% เนี่ยจะไปให้กับทางด้านของยูเครนในการช่วยเหลือทางทหาร 90% นั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ปรากฏว่าทางการของรัสเซียค่ะนำโดยวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะคะลงนามในกฤษฎีกาทันทีและบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีมติในการเอาทรัพย์สินของรัสเซียนั้นเพื่อที่จะไปจัดสรรปันส่วนให้กับยูเครนถ้าอย่างนั้นทางการของรัสเซียก็จะมีการอนุญาตให้ยึดทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในรัสเซียนะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่มาจากพลเมืองสหรัฐหรือว่าผู้ที่อยู่ในรัสเซียหรือว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่สร้างผลกำไรให้กับทางการของรัสเซียขณะเดียวกันนะคะเงื่อนไขที่จะมีการยึดทรัพย์พลเมืองชาวสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในรัสเซียนั้นเนี่ยจะมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นว่าจะต้องอยู่ในรัสเซียจริงมีหุ้นในธุรกิจที่จดทะเบียนในรัสเซียหรือว่าสิทธิ์ในทรัพย์สินหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีการพิจารณานะคะโดยผ่านทางศาลของรัสเซียซึ่งกฤษฎีกาของรัสเซียนะให้เวลา 4 เดือนด้วยกันในการเตรียมกรอบกฎหมายและก็จะมีการส่งข้อเสนอให้กับทางด้านของรัฐสภาพิจารณาต่อไป สอดคล้องกันก่อนหน้านี้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็มองว่าการที่ทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติมีการพูดคุยกันแล้วก็ตั้งใจว่าจะนำทรัพย์สินที่ยึดจากรัสเซียเนี่ยไปส่งให้กับทางการของยูเครนนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์รวมไปถึงทางด้านของสหภาพยุโรปเนี่ยออกมาเตือนว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีการตอบโต้จากรัสเซียแล้วก็จะไม่จบแน่นอนนะซึ่งกลายเป็นว่าเป็นประเด็นเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะทางการของรัสเซียก่อนหน้านี้ที่มีการจับกุมนายติมูอีวานอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัยคอร์รัปชันในการรับสินบน และปัจจุบันนี้เนี่ยติมูอีวานอฟนั้นก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวตามกฎหมาย เดี๋ยวจะมีการขึ้นศาลนัดแรกคือ 23 มิถุนายน ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าวแห่งชาติรัสเซียมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐ มีการจับกุมพลโทวาดิมชามาริน รองประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมแห่งชาติ โดยฐานต้องสงสัยเดียวกันเลย คือรับสินบนนะคะ และเดี๋ยวคงจะต้องรอดูเรื่องของกระบวนการในการไต่สวน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำรัสเซียประกาศอย่างเป็นทางการอยู่แล้วในการกวาดล้างเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติการพิเศษทางรัสเซียแล้วก็ยูเครน ขณะที่ความเคลื่อนไหวนะคะการโจมตีทางอากาศที่เมืองคาคีฟ มีการรายงานว่าทางด้านของผู้นำของคาคีฟก็คืออีกอร์เทเรคอฟเนี่ยบอกว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศไปที่เมืองคาคีฟส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิต 5 ราย และก็บาดเจ็บ 9 รายด้วยกัน แม้ว่าทางการของรัสเซียนะคะโดยวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเคยออกมาประกาศว่าการที่มีการวางแผนให้กองทัพรัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีในคาคีฟจริงๆประเด็นสำคัญก็คือว่าต้องการที่จะเป็นการสร้างเขตกันชนในการปกป้องหมู่บ้านชายแดนรัสเซียจากการโจมตีของยูเครนพอเป็นประเด็นเรื่องของการโจมตีไปที่คาคีฟและก็หมู่บ้านต่างๆในทางด้านภูมิภาคดอนบาสเนี่ยทำให้ผู้นำของยูเครนอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยก็ออกมากล่าวโจมตีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกองกำลังรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้าย แล้วก็ฉวยโอกาสจากการที่ยูเครนเนี่ยไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือว่าระบบแพทริออตที่ทางการของยูเครนเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องจากชาติพันธมิตรว่าอยากที่จะให้ส่งตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมาให้กับทางการของยูเครนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะผู้นำยูเครนเซเลนสกี้ก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่ากลุ่มบรรดาพันธมิตรตะวันตกรวมไปถึงโปแลนด์ค่ะสามารถที่จะไปแทรกแซงการป้องกันของยูเครนได้ด้วยโดยตรงมากขึ้นนะคะด้วยการยิงขีปนาวุธรัสเซียตกค่ะฝั่งของโปแลนด์เองก็เลยกำลังหารือกันค่ะถึงความเป็นไปได้ในการพิจารณาใช้ระบบป้องกันทางอากาศเพื่อจะไปยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือดินแดนยูเครนค่ะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ปาเวลลอสกี้เองเปิดเผยนะคะว่าณตอนนี้โปแลนด์กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ถึงความเป็นไปได้ที่จะยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนด้วยการใช้ระบบป้องกันทางอากาศโดยปัญหาเหล่านี้นะคะกำลังได้รับการพิจารณาจากมุมมองทางกฎหมายมุมมองทางเทคนิคแต่ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆออกมาณขณะนี้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะแม้ว่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของการยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนแต่ว่าโปแลนด์เองก็ไม่ได้มีการพิจารณาที่จะโอนหน่วยป้องกันภัยอากาศยานของตนเองไปที่ดินแดนยูเครนนะคะแต่โปแลนด์นะคะได้มีการพิจารณาที่จะมีความเป็นไปได้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของโปแลนด์จะไปอยู่นอกเขตแดนของประเทศหรือไม่อย่างไรเพราะว่าสำหรับโปแลนด์แล้วค่ะ ได้มีการหารือเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยในตอนนั้นกองทัพโปแลนด์เชื่อว่าขีปนาวุธร่อนที่ยิงทางอากาศของรัสเซีย ได้เข้าสู่น่านฟ้าของประเทศมาแล้วไปประมาณ 40 วินาที ซึ่งทางด้านของอันเชดูดาแห่งโปแลนด์เองเคยเปิดเผยค่ะว่านาโต้ก็กำลังที่จะวิเคราะห์แนวคิดต่างๆ รวมไปถึงการที่ขีปนาวุธของรัสเซียควรจะถูกยิงตกเมื่อเข้าใกล้ชายแดนของนาโต้มากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเองค่ะ โปแลนด์มีความมั่นใจว่าขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงใส่ยูเครนตะวันตกนั้น ได้เข้าสู่น่านฟ้าของโปแลนด์มาหลายครั้งแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรื่องของประเด็นรัสเซียยูเครนนะคะก็ส่งผลให้ ทางการของนอร์เวย์นะคะมีการประกาศทางด้านของแถลงการรัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและความมั่นคงสาธารณะเอมิลี่ เอเกอร์เมลมีการระบุว่าหลังจากนี้ไปก็คือ 29 พฤษภาคมนี้ทางการของนอร์เวย์เนี่ยจะไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเข้าประเทศนอร์เวย์จากด่านผ่านแดนทางตอนเหนือของรัสเซียซึ่งแนวทางนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเข้มงวดทั้งเรื่องของกฎระเบียบการเข้าประเทศนะคะแล้วก็เป็นไปตามแนวทางของนอร์เวย์ในการยืนหยัดแล้วก็เคียงข้างพันธมิตรในการต่อต้านการทำสงครามอย่างผิดกฎหมายของรัสเซียที่ไปลุกรานยูเครนแม้ว่านอร์เวย์เนี่ยจะไม่ใช่สมาชิกของสหภาพยุโรปนะคะแต่ก็เป็นสมาชิกของนาโตแล้วเมื่อปี 65 เนี่ยนับตั้งแต่ที่มีปฏิบัติการพิเศษรัสเซียยูเครนเนี่ยปรากฏว่านอร์เวย์เองก็มีการยุติการออกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ขณะเดียวกันนะแต่ว่ายังมีการยกเว้นสำหรับคนทำงานหรือว่านักศึกษารวมไปถึงคนที่ต้องการกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะคะที่นอร์เวย์แต่ว่าหลังจากนี้ 29 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนอร์เวย์จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนั้นเดินทางผ่านข้ามแดนซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางผ่านข้ามแดนนะคะประมาณ 5,102 คนด้วยกันค่ะ